อยากเป็นเจ้าของที่ดินทำเลทองราคาเบาๆ ที่นี่แหละใช่ที่สุดแล้ว นี่คือที่ดินขนาด สาม งาน บนถนนเส้น สี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ ตำบลหินเหล็กไฟ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ราคาเพียง แปดแสน บาท ติดถนนพร้อมออกเส้นหนองคล้าหนองพลับได้ง่ายๆ จุดเด่นของที่ดินแปลงนี้คือ น้ำไฟพร้อม น้ำไม่ท่วม ใช้งานได้ทันที เหมาะกับการสร้างบ้านพัก หรือแม้แต่การลงทุนที่คุ้มค่า และที่สำคัญนะคะ ที่ดินแปลงนี้อยู่ในทำเลที่ดี ใกล้สิ่งที่คุณต้องการ ห่างจากอบต.หินเหล็กไฟเพียง สามจุดหก กิโลเมตร ห่างจากบริษัทโดไทยแลนด์เพียง เจ็ดจุดหก กิโลเมตร ใช้เวลาเพียง แปด กิโลเมตรถึงวัดห้วยมงคล และแค่ สิบเก้า กิโลเมตรก็ถึงหาดหัวหิน ถ้าคุณกำลังมองหาที่ดินที่ตอบโจทย์ทั้งทำเลและราคา นี่แหละคือสิ่งที่คุณต้องตามหา สนใจนัดชมที่ดินติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง แล้วมาเป็นเจ้าของแปลงนี้กันนะคะ ที่ดินสวย ติดถนน ทำเลดี ราคาโดน รีบคว้าก่อนจะพลาด